หอมผักกระแยง
โอ้ยมันก็แย่ง
เป่าเลยไอ้
บ้า
มาเด็ดเลย
เอาเลย
เออ
เออ
ว่าได้ปนนี่เหรอเฮ้ย
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย อะไรไม่อยากออกมาโซ่ว่าไอ้ ใส่สวยครับ ปลดปลาครับ มาใส่เบ็ดครับ เมื่อเขามาใส่เบ็ดมันคือเป็นอะไรเนาะ ขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาแล้ว
กำลังดี
กำลังดีหรือกำลังสิเปียก หันมาเบิ่งทางนี้ครับ เปียกแท้ เดี๋ยวยามมาเนาะเบ็ดนี่ บาดาชิมาสองคน บาวติกก็มาแล้วครับ ก็ได้ ลงไม้เลย
หน้าคุกแก๊ส
นั่งเขาแกดบ่ เห็นเบ็ดไข่อยู่ออกมาหัน
เห็นหมากหน่อยๆเบ็ดปลารถนั่นบ่
เออ
เห็นอยู่อุ้ยเดี๋ยวว่าอยู่ผู้เดียว สิมาใส่เบ็ดปลารถนั่นน่ะวะหมากหน่อยๆเบอร์20
ของแถวอ่ะ
ของแท้
เบ็ดปลาดุกเนี่ย ถามเบิ่งโหลดมาแรง
โอเคโอเค
อันนี้บริคิงไหม
มาขิงอยู่ว่าบ่มา
ตีหน่อยก็มาครับ แรง พอดี ต้มปูต้มปลากินน้ำกันครับมาแรงกินเขาทงหน้าครับใช้เบ็ดนอนขึ้นมานี่
หมายแรก เทื่อแรก
เทื่อแรกของปีอ่ะ มันนี้วันที่เลย11 กันยา
กันยา
หมายแรกของปีครับ เช็คหมายว่าปลามันตัวใหญ่สำเร็จนะครับ เขาก็จิเด็ดทายแล้วตอนช็อตใดที่มันติดปลาเป็นตะลุนที่ถ่ายเบิ้งนะครับ เพราะถ่ายดนมาเลยครับมันจะเต็ม FC มาอีกแล้วครับ
บ่เห็นบอกเขาเขียนไว้ในคุเลยห้ามขอครับว่ะ
โอ้ เขียนไว้ข้างคู่ด้วยปรุงเงียนั่นว่าห้ามขอ
ขอแล้วกูจะลากเอา
ทีมงานขอเป็นครับ
โอ้ มาอย่างนี้
มาหาขอ
โอ้ เบ็ดยักษ์แล้วเหรอวะ
บ่แล้วใส่เบ็ดเก่า
อ้าวพ่อใหญ่เพิ่งก็มาใส่เบ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับ โอ้ยน่ะมาหอดครับเอาฝนมานำโหลด เอาไปใส่เลย
หยอดน้ำกรดก่อน
หยอดน้ำกรดกรีดยางไว้ลืมหยอดน้ำกรดฝนก็ตกบาดนี่โอ้ย ข่อยเสียบยาขาเด้อ
เอาไปลงอัน
ก่อนที่เสียบเบ็ดครับเบิ่งลุงกินน้ำครับ
ชมรมคนรักเมฆ คนรักเมฆ
โอ้
สวยมากสวยมากเลย
เสียบจางกันสิไปเสียบเนี่ยแหละครับ
ถ่ายภาพนิ่งให้ฉันด้วย ถ่ายภาพนิ่งให้ฉันด้วย
กำลังสีคำ
ถ่ายไปนี่ส่งไม่
มาแล้วครับ ปลาดุกของเฮา นี่ ตัวงามๆเลย ใส่สวยอ่ะ นี่ เอาขออยากปลดปลาครับมันจะรุด มันครับ นี่ครับ งามๆเลย ปลดปลาครับ งอมๆอีกแล้ว งอมๆนี่กับปลาดุกสิครับ เอาปลาดุกเลยครับ ยามมาทางไกล ใส่สวยครับ ปลดปลาครับ นวมอีกแล้วปลายังวะ ปลาโค งูกัดครับ อย่างเราก็งู ปลาคอน้อยตัวนี้ ติด ปลาคอน้อยครับ ต้มครับต้ม อยู่ปะนี่อยู่ปะนี่ ที่นึก ปลายเขาพันลำอุ่ม ขึ้นนิ่งเลย เฮ้ย อยู่ คอใหญ่อยู่คอใหญ่ เบ็ดกับเบิร์ดน้อยมานี่ นี่ครับ คอใหญ่ครับ เอาแล้ว มาลูกเพาะขึ้นมา นี่ครับ ขึ้นมาคันแท้ครับ นี่ครับ ถือว่าใหญ่แล้วครับซ้ำนี่ ฤดูการใส่เบ็ดนี่ถือว่าใหญ่คักเลย ปลดปลาครับมันสิหลุด มาแล้วมาแล้ว หลังจากได้เปิดคอไง หลังนี้ต่อเนื่องเลยครับ เห็นยึกยึก ส่งคือปลาดุก แต่ว่ายังไม่เห็นโตครับ อยู่ไสน้อ คือเงียบเลย หลุดไปแล้วมั้ง เอ้า เห็นโตแล้วครับ ปลาดุกครับ นี่ ปลาดุกน้อย อ๋อขออนุญาตปลดปลาครับมันสิหลุด นี่ ใส่ได้สวยครับ กำลังสิใหญ่ครับ ปลาดุกนาครับ ปลาเขาตีนนุ่มๆอีกแล้วก็แล้วนี่ก็ ปลาดุกแล้วครับ นี่ ปลาดุกแสงงามมาอีกแล้ว มันหวานครับ นี่ สวยแล้วครับปลาดุกทงหน้า ปลากำลังงาม ไปครับ ทีมงานเราก็มานะครับยามพุละรอบนะ เล็กตัวไอ้
สามตัว
<laughs> เอาพอได้ต้มครับ
เอ็นเอาเครื่องมาพร้อมอยู่
เครื่องมาพร้อมอยู่เตรียมมา ปรุงมาแล้วปรุงใส่ถุงมา ผมจะทักกันแย่งครับ บรรยากาศ
โอ้โหมันหัวที่ไข่เห็นบ่นี่
แม่งกองหัวที่ไข่นะ
โอ้ยก็ใหญ่ปานนี้ละป่า
นี่ครับ โตปลาคอ ติกหน่อยครับว่าหันลงมานะครับ ยามเบ็ดอยู่ ผักต้มครับ ผักกระแยงหอมๆครับ ต้มปลาครับ คั่วไว้เรียบร้อยแล้ว มาต้มปลานำกันครับ FC แซ่บนัว
มีนอกหันสิบ่หลาย
แซ่บนัวในถุงเดียวครับปรุงมาตะบาท นี่หม้อต้ม
ปี
ทีมงานเขา เห็นยังไงก่อยบ่หอยวะ
ก้อยบักหอย
เดี๋ยวขอจัดการต้มปลาเอง
โอเค พอสัน
เบาติกเพิ่นกำลังบ่หอยครับเพิ่นสิก้อยครับ
ล่างหอยก่อน
เอ้ยโทรมาดูไอ้โทรเลยโทรเลย
กำลังไงพอดี
เอ้ย
ใส่งามๆไว้
มันท่าแปลงกันเนาะไอ้เลยงาม เขามาแล้ว
นี่
หลักแท้ครับ
อุ้ย
แต่ก็ไม่เห็นดอกมันเหลื่อมไฟ
โอ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
นี่
จะปิดเสียง
ปลาเพิ่นก็
พยายามอยู่
เอา ไปปนนะครับ ติดลงสาจอม
ไอ้ต้มอีกอยู่บน
บอกว่าโหยทำนี่กินมาเบิดเลย สี่คนหนึ่ง คักๆเลย
โอ้
เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวว่าจะไปจบเงินเสาที่หมอ ห่วย
เสียบตา
โอ้ห่วยโอ้
ต้มปลาเหมือนกันครับ ก้อยหอย
เดี๋ยวมาลุ้นกันแซ่บ
มาเด็ดเลยครับ ไผ่ว่ามากก็เสียใจน้ำเด้อ
เสียงจากบาทมันนะ สวรรค์บ้านนาจริงๆ
แสบบ่แสบอื้อหือไปก่อนละ
ผู้แสบแสบอยู่แสบ มา หยิบดู
โอ้บรรยากาศ เดือนแจ้ง ไม่ใช่เบ็ดเดือนแจ้ง ปลากินที่เก่าเห็นคนมาสิมานน่ะ ต้มปลาเอา
โอ้ย
ได้การแล้ว
อายับอีกเดี๋ยวนึงก็ไข่
โอ้ พักกันแย่งกันไป
เจ็บ
หอมๆเลย โอ้เท่แท้เลย
เด็ดเลย
มาเด้อครับ FC คักๆเลย เอา
ก้อยหอย
ก้อยหอย อีกหน่อยเพิ่นจัดมาครับ แต่แรกเพิ่นว่าบ่ได้ปลาเพิ่นสิก้อยแต่บ่หอยกินเนาะเพิ่นว่า มาครับเชฟจอนเนี่ยจะไม่ขึ้นเรื่องอื่นนะ
หยอดไว้ใจได้ มากับนายผ่าน
ถ้าบ่ขี้ขาน
ที่เด็ดเลย นักล่าแห่งลุ่มแม่น้ำมูล
หลาปลาทงงอนช่วงนี้ มาเด็ดเลยพี่น้องเลย ต้มปลา ปลาดุกไหมปลาดุกเนื้ออ่อนๆนี่ไหมปลาดุกไหมไหม เอา กินข้าวแรงกันครับ ทีมงาน
กินไปกินกิน
เติมอีกเนาะ
ตัดตัวมันเบิดแล้วเนี่ย
แซ่บ แซ่บหลาย
เติมน้ำกันเนาะ
คักๆเลย โอ้ยปลาดุกแม่ไอ้
ไม่ใช่ล่ะ ลูกหลายอยู่ตัว
ปลาดุกหลายตัวอยู่นี่ นั่นละ
ปลาดุกใหม่ๆ
เนื้อ
เนื้อหวาน
นี่มัดเด็ดเอา
โอ้ปลาดุก ขออนุญาตเด้อขออนุญาตเด้อทีมงานเด้อ
จัดเลยเอาเลย
ขออนุญาตเด้อ เอ้ย
ในใจผู้บ่มา
เอา คักๆเลย ปลาเข็งกับพ่อปลาเข็งมันเต็มถ้วยอันเนี้ย
แซ่บ
จัดเบิ่งไอ้สดน้ำ
แซ่บ
โกเบิ่ง
โอ้ยแซ่บเลย
หอมผักกระแยงเนาะ
หอม
หอมผักกระแยง
โอ้ยผักกระแยงเลยไอ้ มา
มัดเด็ดเลย
ต้มปลาเดี๋ยวใส่ผักกระแยง สะท้อนบรรยากาศดีๆมันแห้ง
ฟังเสียงเขียดเสียงหยังเนาะ
เราครับ
บ่ายปี40เท่าเบิดแล้วบ่
ว่าไปสิ
เอาเลยเลยถามไปซื้อดอก แซ่บนัวครัวปลาครับมื้อนี้ ที่เขาแล้วก็สิพยายามเมดิก็เที่ยวเขาสิทากูครับ เอาทีมงานเราก็กูเบ็ดแล้วนะครับ ก็สิพากันเมื่อนะครับ ก็ได้ผลปนเนาะ
โอ้ย ใส่หน่อยผมมาอยู่
โอ้ ของเชฟจองอะ บ่าวจองคนโกกัน ว่าได้ปนนี่ดอกเฮ้ย
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย อะไรไม่อยากออกว่าโซ่ว่าไอ้
หูงานเนี่ยว่ะหูงานเนี่ยว่ะ
โอ้ยออกว่าโซ่ตัวนี้นี่นี่นี่ละ
โอ้โห
โอ้อะไร
หูงาน
หูงาน
มันจอยปล่อยจะเป็นหยัง
หูงานแห่งหูงานแห่ง
นี่แหละซับนี่แหละเชฟมันดูด
โอ้
ก็สิจับเอา
ปากหน่อยก็อยู่เว้ย
เอาจนเต็มกระสังครับ โอ้ย มารอบหน้านี่กระสังตัวนี้มาบ่ได้นี่มันมีขังอ่ะ
แม่นอยู่วะ
อีก 2 อาทิตย์เจอกันครับ ปลากำลังใหญ่ครับ
กำลังมั่งดอกหม้อ
เอา คลิปนี้ก็คงสิฝากไว้ส่ำนี้แหล้วครับ เวลาตอนนี้ก็คือ
ตี 3 บ่
ตี 3 ครึ่ง
บ่
เข้าบ้านนอนครับ เพื่อจะฮอดบ้านก็แจ้งพอดีครับ ตี 5
เที่ยงพุ่นเด้อ
เอา คลิปนี้ก็คงจะฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเชฟบ้านป่านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ